สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้พวกเรากำลังจะกลับจากปราณบุรีกลับบ้านนะครับ แต่ว่าระหว่างที่พวกเรากำลังจะกลับเนี่ย พวกเรากลับขับผ่านคาเฟ่ไดโนเสาร์ พวกเราก็เลยจะแวะมากินกับเพื่อนๆนะคะพวกเราไปดูกันเลย
โอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยอ่ะหันไปทางซ้ายสิไกลๆอ่ะ
เฮ้ยจริงด้วย พวกเราไปขึ้นมาสะพานอื่นหรือว่าจะไปสะพานนี้เลยเนี่ย
ไปสะพานนี้แล้วไป ค่อยๆเดินนะพวกเรา
น่ากลัวจัง
โอ้ ไปทางนู้น
ฮะ
ไปตาไป แค่เริ่มต้นนี่ก็น่าสนุกแล้ว
ก่อน ส่วนซ้าย
โอ้โหโอ้โหโอ้
นี่
โอ้ โอ้สุดยอด
โอ้ โอ้ยังกันอยู่ในหนังจูราสสิคปาร์ควะเนี่ย นี่ผมไม่กลัวเลยนะเนี่ย โอ้ ถึงแล้ว
ผ่านข้ามมาได้หนึ่งฐาน
ใช่ใช้เวลา1 นาทีนะ
ไปดูต่อไป
ทุกคนครับตอนนี้พวกเราจะไปดูไดโนเสาร์กันส่วนของคาเฟ่เย็นมากเลยแต่พวกเราจะไปดูไดโนเสาร์กันมันมีตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนั้นแล้วก็ตรงนั้นอีกมี4ที่ครับ
ตรงนั้นมีน้ำตกด้วยนะ
ใช่เดี๋ยวพวกเราจะไปดูน้ำตกกันไป ตามมาเลย
ใช่ โอ้ต้องเดินข้ามน้ำด้วยนะเนี่ย อย่างแจ๋วอะ
อยากเล่นน้ำอ่ะ
เอาสิอย่าเอ๊ะ
ไปวันนี้ไปวันนี้ตรงนี้เลยวันนี้เลย ตรงนี้
เอา
โอเคตอนนี้พวกเราอยู่บนหินแล้วดูสิ นี่ไดโนเสาร์
สาวเพียบเลย
ดูสินี่เขายังอยู่บนหินด้วย ต้องทำยังไงเนี่ยหิน ต้องไปยังไงตรงนั้นเหรอเสียพ่อ ต้องไปยังไงอ่ะดูมัน นี่นายรู้ไหมท้องใหญ่มากเลยนะนายรู้ใช่ไหมอ๋อ
ฉัน
ทุกคน
เพิ่งกินเด็กเข้าไปอะพวก
ทุกคนตอนนี้
เฮ้ยนายอยู่ตรงท้องตัวอะไรเนี่ย
อยู่บนท้องไอ้นี่
วายหน้าตามันเป็นยังไงดูดิพวกเรา
ตัวนี้กินพืชนะครับ แต่ดูตัวนั้นซะก่อนมันจ้องพวกเราด้วยความหิวโหย
วายนั่นอีก เฮ้ยเบกิโอโอ้ยมีภูเขาไฟกำลังระเบิดด้วยดู
เดี๋ยวพวกเราเดินพ่อ
ดูโอ้ย
ทุกคนงั้นเดี๋ยวคีตาจะพาเดินข้ามหิน
โอ้คาเฟ่ไดโนเสาร์อันนี้นะเจ๋งมากเลยนะ
แล้วก็ลูกอาหาร
มีหลายโซนเลยอะ แจ๋วเลยถ้าใครไปใครมานะมาสิ คีตาครับ เราไปนู้นกัน
ได้ เจ้าน้ำ
เราจะเดินผ่านน้ำไปนะ เดี๋ยวเดินผ่านน้ำไป
นี่ พ่อจะเดินตรงนั้นก็ได้นะให้ตัดไปเดินตรงนั้นดีกว่า เอา ไป
ฮึบฮึบ โอ้โห เอาตาไป เดินลอดท้อง
พวกเราตอนนี้พวกเรากำลังเข้าสู่เขต ของภูเขาไฟที่มีเทโรแดคทิลกับเวโลซิแรปเตอร์อยู่ดูสิ
เฮ้ย จริงด้วยอ่ะ
แล้วก็มีน้ำตกสวยๆด้วย
จริงด้วยเตรียมเดินป่องชึงป่องชึงไปดึงไปดึง
ไปทางนี้
โอ้ เดือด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 ทำไมพระโอรสที่ทำท่านั้นนะมันน่าเกลียดไม่รู้เหรอท่า
โอ้ยดูสิ ตัวพวง
โอ้เจ๋งมากเลยอ่ะ
เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า มีฐานอีกฐานนึงที่เราต้องไป ตามมา
โอ้ เออท่านั้นแหละ โอเค
ทุกคนคะกินเมื่อกี้ไปกินเค้กมาแล้วอร่อยมากเลยสำหรับใครที่อยากจะมากินเนี่ยก็มากินกันได้นะครับอยู่ข้างทางที่จอดก็อยู่มีกว้างด้วยนะครับร้านชื่อว่าโกเซมนะครับ งั้นเดี๋ยวใครอยากให้คีตาทำคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อให้คีตามีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะบ๊ายบาย
เฮ้ยน่าจะกลับทางนั้นเหรอพวก โอ้ยค่อยๆเดินนะพวก ค่อยๆเดินนะพวกโชคดีนะฉันไม่ตามนายไปนะ ไปสิไปไป แหม